แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่นก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ จะกล่าวทำไมถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนลง กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ วาจาของสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัปปบุรุษ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ 1. ภิกขุทั้งหลายสัปปบุรุษในกรณีนี้แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ จะกล่าวทำไมถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนลง กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ 2. ภิกขุทั้งหลายสัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ไม่ถูกใครถามอยู่ถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ยังนำมาเปิดเผยให้ปรากฏ จะต้องกล่าวทำไมถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่หลีกเลี้ยวลดหย่อน กล่าวความดีของผู้อื่นโดยพิสดารบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ 3. ภิกขุทั้งหลายสัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือแม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ยังนำมาเปิดเผยทำให้ปรากฏ ทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อถูกถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็ไม่นำเอาปัญหาไปหาทางทำให้ลดหย่อนบิดพลิ้ว แต่กล่าวความไม่ดีของตนโดยพิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ 4. ภิกขุทั้งหลายสัปปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือแม้มีใครถามถึงความดีของตนก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตน ก็นำเอาปัญหาไปกระทำให้ลดหย่อนหลีกเลี้ยวเสีย กล่าวความดีของตนโดยไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แลเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัปปบุรุษ